สวัสดีค่ะ ฉันชื่อ ชิราโนะ ยูกิโกะ ชิราโนะ ยูกิโกะ ชื่อของฉันก็แปลความหมายง่ายๆ ว่าหิมะสีขาวที่ร่วงโรยอะไรประมาณนั้นมั้งคะ ที่พ่อกับแม่ตั้งชื่อนี้ให้ ก็คงจะเป็นเพราะ บ้านของเราอยู่ท่ามกลางทุ่งหิมะ ที่ไร้ผู้คน ยกเว้นแต่ครอบครัวของเรา นั่นแหละค่ะ ฉันไม่มีเพื่อนตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้ ก็ยังไม่มี และถ้าเกิดทุกคนอยากรู้เรื่องของฉันให้มากขึ้น ก็คุณพ่อคุณแม่คะ ชิขอออกไปเดินเล่นด้านนอกได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ ว่าแต่หนูจะออกไปทำอะไรเหรอจ๊ะ
ชิก็ออกไปเดินเล่น ปั้นตุ๊กตาหิมะสักพักนะคะ
พ่ออนุญาตนะ แต่อย่ากลับมาดึกมากนะ ดึกแล้วจะอันตรายเอา
โอเคค่ะ เดี๋ยวชีจะรีบกลับมานะคะ เดี๋ยวชีจะรีบกลับมากินอาหารเย็นกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ อืม นั่งเล่นตรงไหนดีนะ อืม ตรงนี้เหรอ หรือว่าจะตรงนี้ ตรงนี้ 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 หรือว่าจะตรงนี้ ตรงนี้ อืม ตรงนี้ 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 อืม หรือว่าจะตรงนี้เหรอ อืม ตรงนี้ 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 หรือว่าตรงนี้ ฮ่า ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ เหงาเหมือนเดิมเลย มีแค่เจ้าตุ๊กตาหิมะนี่ที่อยู่เป็นเพื่อนฉัน
พบตัวแล้วครับนาย
เริ่มแผนเลยนะครับ
อ่ะฮะ พวกคุณ พวกคุณเป็นใครคะ ออก ออกไปนะคะ ออกไป ออก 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 ออกไป
แผนการสำเร็จแล้วครับ
คุณพ่อ คุณแม่ ช่วยชิด้วย
นี่ชิมันอันตรายแล้วนะ ออกมาได้แล้วพ่อเป็นห่วง นี่ชิอยู่ไหน
ชิ อยู่ไหนลูก ออกมาได้แล้ว
ชิอยู่ไหนลูก ออกมาได้แล้ว
ชิจ๊ะ ชิราโนะ ดึกแล้วนะ อยู่ไหนคะ ออกมาหาแม่เร็ว จะเล่นซ่อนหากับแม่เหรอคะ
นั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้ชิต้องมาอยู่ในที่แห่งนี้ ที่ที่ไม่ใช่บ้านและห่างไกลจากบ้าน ชิคิดถึงคุณพ่อกับคุณแม่จังเลย ที่นี่มีคนเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ชิไม่รู้ว่ามันคือที่อะไร เห็นเขาเรียกกันว่าเป็นโรงเรียน มีชื่อว่า Night Secret Academy แล้วไว้เจอกันนะคะ